สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I'TOP กับ J'POR Channel นะครับ วันนี้มีวิธีการนำ ลูกกุญแจใส่ห่วงกุญแจ โดยที่เราไม่ต้องแงะแบบนี้ครับ ถ้าเราแงะแบบนี้มันจะเจ็บนิ้วมาก เอาใจสาวๆหน่อย อย่างนี้เจ็บนิ้วและเจ็บเล็บมากครับ เพราะว่ามันแข็ง วิธีการใส่ง่ายๆ ก็คือใช้อุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ หาง่ายๆ และวิธีใส่ก็จะง่ายมากก็คือใช้หลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอด ยาคู หลอดนมเปรี้ยว หลอดน้ำดื่ม เนี่ยเอามาใช้ครับ เอามาใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าที่บ้านคุณจะมีหลอดอะไรนะครับ วิธีทำง่ายๆก็คือนำหลอดนะครับ เสียบเข้าไปในแกนของห่วงพวงกุญแจอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ เอาลึกแค่ไหนก็ได้ครับ เสียบเข้าไปไว้ อ่าพอเราเสียบได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาลูกกุญแจ ลอดผ่านหลอดของเราเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นกุญแจบ้านก็จะลอดเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมครับพอเราลอดเข้าไปเราก็จะดันเข้าไปง่าย ๆเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะ ดันดันดันเข้าไปจนสุดครับ เห็นไหมครับ ได้แล้ว อันนี้คือได้แล้วนะครับ ก็จะไม่ต้องแงะให้เจ็บเล็บเลยครับ เป็นเทคนิคง่าย ๆนะครับทำกันเองได้ง่าย ๆเลย เราจะมาลองหลอด น้ำดื่ม ทำเหมือนกันครับ สอดเข้าไปในแกนเหล็กที่เราจะต้องใช้เล็บง้างครับ สอดเข้าไป เหมือนกันเลยเราก็ทำเหมือน ครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยแล้วเราก็เอาลูกกุญแจของเรา ลอด ร้อยเข้าไปในหลอด อันนี้เล็กหน่อยครับ ก็จะบีบๆหน่อย พอเราถึงแล้วเราก็แค่ดันครับ มันก็จะเข้าไปง่าย ๆ เป็นไงบ้างครับ เข้าไปง่าย ๆเลย อ่า ได้อีกแล้วครับ เป็นวิธีเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ ร้อยลูกกุญแจในห่วงกุญแจนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ